สองบวงเลย
บ่แล้วกูบ่เฮ็ด
ไป
สามบ่วงรถ
ไปไปทางวัดพี่ป่ะ
เปิดภาพมายายจะจุ่มจัง
อืม
<laughs> จุ่มยังยาย
สบายดี ต้องจมเนี่ยสวิตนี่เกิดมาบ่เคยเห็นรถนี่
เออชีวิตนี่แต่เกิดมาแล้วเอาฟังฟังแล้วว่าดูวิว
บ่เราบ่เคยเห็นซะ
ทางนี้แล้วว่าช้อนนั่นน่ะอีดะ
รถรถเกาะรถชน
ทางนี้
ก็ปึ๊บลงเลยก็ล่มจะเพบลงเลยก็ อ้อยอ้อยเราอะลูกนะแม่เราตำรวจจะมาเห็นแล้วเราอะเพิ่นเอารถไปได้
บ่ลงแล้ว นี่
คำพ่อสักยาอะไรก็สักยาไปสักยามันเด้อเพิ่นว่า เออเงิน
เออตำรวจมาเบิ่งบ่มีบ่ตำรวจน่ะ
บ่อืมเพิ่นท่านนั้นจ้ะ
วันอาทิตย์สิเนาะวันนี้นะ
หมอนั่นแล่นไปก่อนเลย อย่าพาไปอย่าพาไปงวกวันนี้บึ้น ผู้กายตลาดเก่าเลยขึ้นนึงขึ้นนึงคงหมอกลุ่มผู้ เฮา ห้วย คือบ่เบิ่งหยังแท้ว่าแล่นรถน่ะว่าเบิ่งในติแล่นรถว่าเฮาหัวขึ้นหลังเพิ่นว่า
อย่าเฮ็ดป้าเฮ้ สสบายดีนะลูกสบายดีปะลูกนี่สบายดีดิไปไปไปอีดามาจะเที่ยวปักเซ่มวนบ่ โอ้น้ำตกบ่ เก่งเด้เพิ่นน่ะ
มาแล้วก็
บ่ได้เมื่อยบ่ได้หยัง สบายดีงาม
ป้าลงไปแล้วก็ป้าถ่ายแล้วก็ ใจมันยังบึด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 องฮ้อนคือไผนี่มันมาพี่นอนพักผ่อนมากวดเบิ่งอีกกวดนั่นความดันอีกร้อยเก้าสิบเกือบตกสองร้อย
ๆอืม อยู่
มันมันสั่นบูดขึ้นรถตื่นมา
ตื่นเนาะ ไปยังเจ้าสิไปเจ้าไปยัง
นอน ไปยื่นเอายาแล้วก็ไปซื้อ
ยืนเอายา
อืม
สมมุติยืนยาหาไหน
ว่าสิลงไปเลยยานี่นั่นอยู่ใส่ก็มีเบิดยาพวกความดันพวกอัน ดีเจ็บคอพวกอย่างนะ
อืม
มานี่ ไปว่า จักมันเป็นในนั้นจึงว่าไปปวดอย่างกันเวไปทางห้องหมอเมืองน่ะ
อืม
เวไปทางนี้นะว่ารถบ่หลายว่ามันล่มน่ะยันรถใหญ่ว่ะ บัดไปแล้วบัดยังห่วยคอยแล่นไปแล้วมันมาในทางหลังมาแต่เติมจักมาแต่ไสยังบ่จัก มาแล้วก็กอปึ๊บแล้วก็มันก็ม้วนลงทางหน้าไปมัน
มันมันก็ลงคือกันบ่
ล้มล้มตีนอันนี้ แล้ว
อืม
มันก็พุ่นนะอยู่ทางพุ่นหาเกิบมันนี่เกิบยังเห็นตีนขาเบิ่งนี่ก็ยังแกลแกลแกลอยู่ ลุกบ่ลุกไล่บ่เอาแม่จะลุกแน่เอาแม่จะลุกแน่ไปลุกลุกเอาไปซักยาบ่ใส่บ่ไปซักยา จักหน่อยเป็นแห้งได้เพิ่นว่าแม่นอยู่เดี๋ยวนี้มันหนาวบ่เจ็บว่ะยามบาดเจ็บมันดอกเพิ่นว่า แล้วก็เอาไปซักยาเพิ่นเพิ่นมาเด้อใจเจ้า มันฮ้อนชัดบูบูกุนุดมันมาเปลวไฟเจ้าเจ้าได้กวดอยู่บ่ความดันได้กวดอยู่วานนี้ก็ได้กวดว่ะ
อืม
ร้อยสามสิบ อัน เอามื้อนี้ยังทุกเดียแท้จ้ะ มันตื่นนะว่าตื่นนั่นกับเจ้าก็ตื่นกับเจ้าตำม่วนลงเบิด แม่น้ำทรายน่ะลองเกิบนี่พอดีขาดเบิดอันนี้ ตีนทางตีนนี่ก็เบิดอันนี้หลังตีนเพิ่นน่ะบอกทางแม่ยาทางแม่ยาว่ามื้อกินเอาเพิ่นว่า เพิ่นก็ตกใจ
อืม
ตกใจนะเพิ่นก็
สิพากันไปยืนเอายาแต่รถรถคนมาตามก้น
โตกัน เออ
พากันร่มเลย
ดมม่วนลงเลยบ่ได้ตามนะ
อืม
ตั้งทางไปมันแห้งนะ
อันนั้นแหละตามทางทางกับตามมันคนน่ะ
ตัวผูก เงินนั่นพอยังพออินเตอร์บ่พอจักเฮ็ดเฮือนไหนน้องหนิงเพิ่นนั่น
คนน่ะอ่านสิบ่
ว่าอัน แม่น้ำพิงนะว่าแม่เอ้ยเงินว่าเจ้าห้องเพิ่นลูกเขาห้องอ้ายฮัก บัดนี้ผู้นั้นขอผู้นี้ว่าขอซื้อน้ำมัน โอ๊ยไปยื่นเอายามาเม่นก่อนไปกินบ่
อืม
ไปยื่นเอาบัดนี้เงินล้านนึงเพิ่นให้นะไปยื่นเอารถ ไปฮอดโรงหมอจะมาไปซักยาเบิดห้าหกแสนพู
อืม
อ้าวว่ะ
หัวได้เงินได้เนาะ
อืม
ปวดแล้วเพิ่นก็ได้
โอ้ ข้างชีวิตนี่เนาะบ่เคยไล่หยังน้ำหมู่เนาะ หาก็เห็นมื้อนั้นอืม
บ่ได้มาบ่ได้เสียทันทีเอ้ย
อืม เห็นลูกมันมาเอาเงินไปล้านหนึ่งก็ ตื่นเต้นบ่เคยอันเพิ่นชดช่อยมาไปน้องบอกน้องหมอแบบนี้
อืม
แล้ววันนี้เอาออกมาเนี่ยเงินเจ้ายังหลายปานใด ยังหาหกเจ็ดแสนนะเอาเงินมาล้านสามหนึ่งบ่ บัด ซื้อเสื้อให้ล้านบัดแสนหนึ่งมื้อนี้เติมน้ำมันห้าสิบ
อืม
ฉันหาเอาตัวนี้ให้ก่อนเด้อนะเงินเพิ่นเอาให้เพิ่นน่ะ บ่ได้เอายาเอายีนะ ได้เพิ่นว่าไปให้ไปกวดคืนดิ พวกอัน
เป็นได้มันมาจากหมอมันน่ะเศร้าเลยบ่ใครเลย
ใส่สิโลมาทกถง
อืม
มันอันนั้นมันแบบว่ามัน
ใช่ว่าคือไปนอนใช้น้ำเพิ่นก่อนค่ะก็มา
นอนใส่น้ำเพิ่นบัดเพิ่นบอกว่า เอายาความความความหลันความมันมาพวกมันหัวใจนั่นเพิ่นว่ามันลงแห้งแต่ยานี่น่ะข่อยเอาเมียนบ่ บ่แล้วบ่ได้เมียนได้แม่จะเมื่อว่ะถ้าแม่เอาเมื่อแม่เมื่อพักผ่อนเด้อกับปกติให้แม่กลับมาอีกเด้อ ได้มาแล้วมันใครนี่เลย
อืม
สามเพเพทุกสลานี่เพิ่นปัวให้พวกนั่นน่ะบัดนี้ ได้เพิ่นน่ะลงแล้ว ร้อยสามสิบร้อยสามปลาย
อืม
แม่เอ้ยเพิ่นว่าเจ้าซื้อบัตรคมหลันมาเมียนประจำเจ้าเด้อผัวเจ้าเป็นบ่หนังสือ เป็นบ่เราอ่านหยังก็เป็นเบิดบ่เจ้าซื้อเอา
มีตู้น้องบิว <laughs> ซื้อมาอยู่เหมือนบางมือก็แล้วแต่อารมณ์
วันนี้ไปซื้อไสบ่ไปเจ้าความซื้อบ่ ซื้อไส
เอ้ยอาหารขายยาอาหารทั่วไปแต่ไข่ซะ
ยังหลายไปแล้วไม่ถามมึงเลยบ่
แล้วแต่ของดูของของแล้วแต่ของอันมีห่อได้เนาะแล้วของดีของบ่ดีแหละ
อืม
อืมใส่โทรนำ ก็เอาเด้อผัก เก็บเอามักเขือมักผักหยัง ดินน้ำเลย
อยากเข้า
เอายาเข้ากับข้าวบ่มีแล้ว
ฮะ อืม อืม
เนาะ
ข้าวผัดทำได้
ฮะ
ข้าวผัดทำได้
ขนมยังแบบไหนน่ะ
ข้าวผัดอยู่ไส
ขับพัด
ข้าวผัดอยู่ไส
อยู่ตู้บ่
มันมีบ่ดุ
ขนมเป็นถุงใหญ่นะบ่นาง
มันมีบ่ข้าวผัดนะ
มีอยู่
อยู่ไสมีก็เอาไปเลย
เออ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 
ให้หิวเขามาแต่ใช้ปลาเอ็มนะ คือบ่ชื่อมาแต่ชิโน่บอกปลาเอ็มเด้อ
อืม วิววิว มามามาฟังเลย
บ่น้องเอ็มดู
มึงเนี่ยเป็นห้องตู้ลาแล้ววิว เอ้ยสสองวันได้สอง
งาพิง พิง ยัง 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 ฮะ
มันพิงก็แพว
ยัง
กิน
อืม
บ่ยัง บ่ยัง
อยากอยากอยากกินขนมแบบไรไม่ตู้ชื่อให้ถามไหมวะ
บ่ยังพิง กินขนมแบบไร
ทางไหนเอื้อยถามกินขนมแบบไรวะ
กินขนมแบบได้บ้าง
มันมือสาวบ่เหรอ เปิดกล้องหนามาดูเปิดหมุนกล้องหนามาดูบิว จ้ำจ้ำจ้ำหน้าจอไปตู้นะจ้ำ อ่ะหมุนมานี่ เออ
อันนี้บ้า
แหน่วางเลย
ไม่รู้กู
<laughs>
อืมช่างได้นะ
เอาคุณมือสาวนะให้น้อง
หนูมือสาวมาไปนะ ไปไปไป
อืม
กินขนมเขียวไปห้องเจ้าคุณพาไปยำเนมให้เดี๋ยวมันลง
อืมดมใช่พอดีมานั่น
น่ะเจียก็หายอยู่แล้ว
อืม นมเบีย
สั้นนั้น
นี่สารพัดว่ะ
เอ้า
น้องพิงไง
ไปน้องพี่ ไปพอมึงมา
นี่นี่มันคิดได้นะตะกี้โอ้ขึ้นนั่นนอนใบเงี้ยเงี้ยครับ เอาเอามะเขือไม่เนียน
ไปแม่ไปเอาครับอันนั้นไป เอาพักแล้วย่างลูกนะ แล้วไม่
เอาเก็บเอาแล้ว
เก็บเลยไม่ค่อยมาได้เงิน
มักชิเบอร์มักชิเบอร์เอาถุงน่ะไปเก็บเอา บ่มีแล้วเก็บเอาเพื่อถุงเคาน์เตอร์ไป มาเกลือเวพักกระลุงพักกระลำผักกาดขาวมาตะบ้านน้องเมฆไปพี่น้องเอ้ย มะเขือมะคาแบ่งเมื่อเนียนเนาะแบ่งเอา
นอนเลยบ่
นอนแล้ว เอารถมาดูหาจะปรุงอยู่ตื่นจ้ะ
ป้าบอกว่า เป็นได้ไรประมาณนี้ดีว่ะป้าถ่ายคลิปอยู่ ไม่ออกไปก็ข้างชีวิตนี่เนาะบ่เคยรถเกาะบ่เคยรถชนแบบนี้จะเถื่อรถ
กลางชีวิต
ไห้
ก็ใช่
แล้วก็มันนี่แล้วไปเข้าโรงหมอจึงได้ไปตลาดน่ะ หัวเข้าจุดนั้นผมก็เดือดนะ
ก็ยัง
มันจะมีแบบนี้ได้ขา
รถก็ยัง
เอา รถหมอหนึ่งขี่มาแต่ นี่มารถนี่มันจะห้วยมาทางนี้มันต่ำแล้วก็ตกแล้วก็ขาที่ชี้ไปหมุนไปเลยเกิบเข้านี่ตีนรถคุณเกิบนะตีนกันล่องเกิบเย็นกันล่องขาดครึ่งหนึ่งมั้ง
ดึงกันไปเลยนะเดี๋ยวเบิ่ง
ก็ใช่
พูดโน่นึงผม
ยังบีบกับมือจ้าเนาะ เนียนมือนะ
ยังนะ วันนี้เห็นรถกาตื้นรถรถบัดนี้บ่
อืม
ทงทางนั้นนะมัน
ไปเบิ่งด้วยค่ะไปเบิ่งด้วยค่ะ
อ่าไม่ไปลงไป มาเมื่อยไอ้นอกมาเอาไอ้แถวเงินมินเด้อ มามาขนมนะนะ
เนี่ยน้ำมือสลับได้อยู่ เนี่ยนี่นะ
อ้อย
ช่างอ้อย ขี้ดินนี่เก็บขี้เดียดอันที่ไหมขี้เดียดอันที่ไหม
อยู่เอาจ้ะ
เอายุ่มบ่กินยุ่มบ่กินเนี่ย <laughs> ยุ่มไม่ใช่
สิ้น หมดนะ
อืม
ใส่มึงเนี่ย
อ๋อได้ยังฝากไม่ตู้อันนี้ เหรอได้ปลากระหลำก็หลายอยู่
สองอัน
ให้น้องพิง
เดี๋ยว
ปลากระหลำก็หลายอยู่เถอะเกลือหน่อยอ่ะ
จะมียังไงเป็นกาแฟ
เอาให้น้องพิง
ไฟหายเดียวไว้
เอาให้น้องพิงนะ
บ่ได้
เอาให้น้องพิง
หมกบีมียังไงพี่ยังอะไรน่ะ
ชมหมูวะ
ไม่จะไปต่อแห่เมือง
ทานทาน อืม
หมูป่า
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 ชมหมูป่า
ผักกะหล่ำหนึ่งกินเนาะหนึ่งนี่เหมือนกัน
ขหมูป่าปะ
อืม
ขหมูป่าปะ
แม่นหมูป่าเป็นห้องว่าหยัง
ป่า
หมูว่า
บ่มีบ่มีป่านะ
หมูหมูป่าเพิ่นห้องว่าหยังโรงเรียนน่ะ
บ่มีเลย
ฮะ
บ่มี
มีหยังค่ะ
แค่ผักกะหล่ำบ่คันส่งกินดิ
หมู่บ้านเพิ่นห้องว่าหมูหยังหมู่บ้านน่ะ หมูหมูเพิ่นห้องว่าหยัง
บ่มี บ่มี
แค่เอาผักกะหล่ำคันส่ง
บ่มี
มีแต่ว่าหมูนะหมูเพิ่นห้องว่าหยังภาษาอังกฤษน่ะ
บ่มี
นี่ สิว่าบ่มีบ่มีอยู่
บ่ วิววิว
เฮ็ดนำได้นะขี้เดียจ
นะนะ
มีเฮ็ด
นะ
ปักนำประกาศข่าวขึ้นมาค่ะ
ใช่
ก็ได้หั่นแล้วเนาะ ประกาศข่าวยังบ่ได้ปอกอะไร
อีตอนนี้
แต่ปักกะลำ
อืม
นี่ไปปะ
มันกระลำคือหลายอยู่เมื่อชัดคันส่งก็
อันสมนะให้ตีคุ้ย
มาเลยพี่
ได้ ของฝากจะปักซอง
ว่าผักเห็นดิ
จักบ่ได้เห็นหมองหมองมันปลูกหมองนั่นเนาะเมียนี่
อึ้งช่างนะ
ลงโต๊ะทีเด้อ
อืมจับเลย
เมียนี่
แม่อยากไปนั่น แม่อยากไปนั่น
นะ
เห็นเราปลูกหมองเราปลูกเรากำลังนั่นน่ะกำลังกล้าเบี้ยมันแต่ว่าหมองหมองเราเก็บมันจะกี่ใส่บ่เห็น
มึงเนี่ยไหมมึงเนี่ยเอากล้องใช่ไหม
เนาะ จักเป็นหยังอันนี้ก็มีแต่ให้ บ่ในปากเพิ่นโพงฮอดชบ อืม
เป่าเด้อนางเด้อเป่าเพื่อนเถาเซนเด้อ
แต่ว่าเลยมื้อหน้าน้ำน่ะแท้น้ำน้ำกินอยู่น้ำ
เอาโมนั่นก็ใส่เอายาเหล่เด้อมาใส่มันเช่าไว้
น้ำมุนกินอยู่ อย่าเฮ็ดกล้องกันนะ
มีบ่ยาเหล่นะ
ฮะ
ได้บ่บอกที่นี่บอกว่าอยู่ถามอยู่เอายัง
อย่าเฮ็ดกันนะ เหยียดกล้องคอยนะ ว่าน้อยๆนี่เอออยากนอนก็ให้บ่ ตื่นมาก็ให้ บ่ อืมมึงนี่มีตู้ว่ะ มีตู้ขี่รถตัวจักเกาะกันวะนี่
มันไปว่าเดี๋ยวจะบอกกัน
จัก
เขาไปแล้วตอนเขาไปยืนหลอยาห้านนั่นแล้ว ห้านทางวัด
ดมบ่ชองบ่เขาก็ดมบ่
เขาก็ล้มเขาก็ยิบเขา
ปอกนะเก็บถึงอยู่ว่ากะมันนะ
ถิบนอกเลย จะไปกองไว้ไม่เก็บผิดเลย ไม่หมดทุกอย่างนะ
บอจะปอกมาแล้วพุ่นยามันซ้ำก็เลยบ่ได้ปอกเอา
โอ้บ่บ่บอกมัน
อืม
โทรศัพท์มันใช่ มาเลย
ปวดงอนนะ
เกี่ยงเลย
อืม เก็บเอาแล้ว เกี่ยงในปากซี่ได้นี่กันปากซองมาได้นี่
เพิ่นหายบ่
ยังหาชื่อนะเนาะ
ได้ให้ให้ในกระเป๋านี่แล้ว <laughs> เอากระเป๋าเขาออกจกในกระเป๋าเขาออกก็ได้เลยเพราะให้มา
แต่เรา เบิ่งก็คลิปหน่อยสิ
เนาะทีนี้ เนาะ เนาะ
เอ้า เป็นแต่เงินอีก
แก้บ่เปิดเลยบ่
อืม
ถ้าแก้บ่เกี่ยง
กลับนะเกี้ยง
กับหาวานเนี่ย
อืม
ลิกมัน
นี่
สตรอเบอรี่
ไม่ใช่
หอเนี่ย
อันใช่นะ
นี่ก่อนนะ
หวานบ่
ชมแล้วพี่เนาะ ถามมาได้เพิ่น
หมักแต่ไรมาสตรอเบอรี่มัน เนาะทีนี้ หนาวเนาะไปเที่ยวกัน
ในของคนก็บ่หลาย
อ่า เนี่ยบ่
อืม
ใบนะ
อะไร
นี่แหละ
ใบได้อะไรบ้านบ่ตัวถึงมาน่ะ
แล้วเป็นยัง
ใบกระลอง
ไม่ลงไป
ลองบี้เพียง
บ้านไหนเออพวกเก่านะ บ้าน
บ้านอยู่
ป้ามันใส่ไม่ได้
เห็นแม็กไว้อยู่ตอนนั้น
อืม
จักละ
จะได้อีพลอยไหวละเมื่อเลย
อืม พวนก็มาบ่
บ่ผัวกรุงเทพ
กองเทพ
กล่อง
วิวไว้วิวกองที่ อยู่
กรุงเทพอยู่ฮะไปกินก็บอกกองเทพ บิวบิว
เอาไว้ตู้ได้นี่
ไม่ตู้ว่าไม่ตู้ว่าจักเนี่ยว่าของดูกรุงเทพนะ
บอกว่า
กรุงเทพ
ฮะ
อ่า
กรุงเทพ
กรุงเทพ
เออกรุงเทพ
กรุง
กง อืมกรุงเทพ
เป็น
น้องไม้ค่ะ
เป็น
เมเมตัวหลอกไม้มีตัว ตัวอื่นยัง
กรุงเทพ
เนี่ยคนละเรื่องกันเลย
หน่อไม้เลยเด้อ
น้องไม่มานะ
หน่อไม้อะไรมีตู้ห้องดอกไม้มีตัว นี่ค่ะวิวห้องมาในได้หน่อไม้ หน่อไม้ห้องมาในใด
ต้องมีโรงเรียน
ฮะ
ต้องมีโรงเรียน
โรงเรียนบ่มีเออมันกระเบื้อเป็นห้องยังค่ะ
วัดเจอไฟ
หนูเลยค่ะ
เนาะ
กบเลย
พัก
หอย
ข้าวแนว
<laughs>
ดูเมาส์ดีมันเข็ดแนวแค่หัวพี่แหลกก็หัวค่ะการที่เก็บได้ดัก
เบิ่งแต่คลิปเพิ่นได้อันใดหัวจ้ะ
จะจ่ายและบิดมันก็เพื่อว่าจะฟ้ามารัก
คางเองง่อยนะ
เบิกกับพาหายกู้
เออ เดือนเลยค่ะ
มันหนึ่งมันค่ะ
ไม่ตู้บ่ได้จักได้ว่าช่วยตู้ฟังหน่อย
บิวเดือนมิสาเดือนยังบอกว่าทางน่ะบิว อีขี้เหรอ หึ
ที่แล้วสงกรานต์มาแล้วมีซากะ
มิสาเดือนสี่บอก
อืม
ไอ้มันนอนตื่นเลย
เนาะ คนเหนือนอนคนเหนือนอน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 ในปากเมืองแท้
อันนั้นนั่นนั่นนั่นอันนั้นนั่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 น อันนั้นนั่นนั่นอุ้มดีกว่าอุ้มดีกว่าเห็นพอเตียอุ้มไปเว้ไปเว้ไปเว้ไป
แม่แม่มา
มันจืดเลย เจ๊กันหายเลย
ไปบ่เห็นหลายบ้านบ่นางบ่ แม่เมฆบ่ตู้อุ้มบ่ อืม
เจ้าเงินมันก็ทำหน้าเบิดแต่บ่ ยังบ่ อืม พี่ว่ายังบ่เบิดคือเกียงหัว
กินเมียงถูกต้องเนาะ
มันบ่ได้แม่งมันก็ทำหน้านะ มันก็อื่นมันแม่งเลย
อืม
เอา ทำได้ทำได้ แตงแตงแตง แตงแตง ไปมาดินไป มาดินไป
ตาเพิ่นนะ
มือบ่ ลูกเจ้าเฮ้อบ่นะ
ล้มใช่ไหม
โหดิมคือขาวดิมเจ็บดินเจ็บปากเลย
ช้องมาช้อง
อืมแต่มันเจ็บปากเลย
ให้ลุงเสกกับอันมาใส่น้ำ
กินน้ำมั้งไหม
เอาใช่เลย
กินอยู่
ใส่ได้
อืม
กินพอวันจันทร์พอพอวันจันทร์
จันเลย
จันจนเนี่ย
จันมานะ
เฮ้ยอุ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 ้ย
เอาดูดูเอาดูดูเอาดูดูดูไผ่หาย ไผ่หาย
มีอย่างนะ มีอย่างไปห้าไปห้า ตู้ห้ามาแล้วบ่
หาย
เจน
จะคือไปเนาะ
บ่ โอ้ยเบิ่งกว่าตามันน่ะ
อืมยังเบะไหมไหม
อืม
ไปให้ไปให้ไปให้ อุ้ย แม่หนาวนะ
เจนเลย หายป้านะป้าให้นะ
จอนนี่ไอ้ตู้นี่
อู
โอ้
งามดี้นี่
ยงามเด้อนี่
มีตู้ไปให้นะมึงหมอจ้านี่
อืม
จะตายดิ
โย่บ่เคยเทื่อเนาะ
บอกแต่นี่จอนนี่อีเมลนะนี่ จอนนี่ยาชุบหรอ
แล้วอยากจะนี่ก็บ้างนี่ดิ
อืมจอนนี่
อืม
มา
ละเอียดเลยเนี่ยปะ
บอม เฮ็ด
โอ้ยยังอันนี้
อืม หายยัง
จื้อคนเลย
หายยัง
เห็นไหม
อืม อืม
อย่างน้อยก็ขาวแล้วก็ติ
แต่
เฮ้ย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 เอ้
ป้อนข้าวน้ำป้อนข้าวน้ำไปหลายเดือนแล้ว
ย เอ้ย
ลูกมันไม่
ยังเข่าอะไร
ควรเนาะ
หกเดือนเต็มกัน
เด้ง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 
ป้อนข้าวอยู่ๆเลย แก้มใหญ่ๆลูก
ไม่ยังอันนี้
รอเย็นอย่างนะ
ไม่ได้ยังให้ แต่ก็มีเบียดเลย โบ อื
น่ะหมานั่นน่ะเมื่อไปพอเบิ่งเอากัน
ม เนี่ย
อืม
หมากระเพนะ
ใช่
เอาเรื่องกว่า
ได้เอาเลยนึง
ขวดหนึ่ง
ใช่ จำใช่
มันรถมันตากมันเนี่ย
ตากแดดไว้ตุบหน่อย
เออฉันบ่ น่ะ เบิ่งกันโทรศัพท์เป็นใหญ่เนาะเอาไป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 ตู้เรือไป
ไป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 อ่ะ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 ไปแม่
เอาละมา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 
ป้นเข่ากำลังกินได้ฉัน
ไปเขาคุยไว้เลย
ไปไปไป
เดี๋ยวกิน
แตง
นั่งไป
ไว้กัน
แตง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 
ใส่ยังบ่ดี
แตงแตงอะไร
เอาคิดว่าจะเป็นป้าพิงที่ล็อกอันที่จะบอกไม่ทราบนะ
พอ ก็ว่าอยู่ได้ไปก็เย็นว่ะ
คิดว่าเจ้าชิงเจ้าลงจากรถป้าพิงเนี่ยมีรถมาเกาะไปอยู่ไปที่ไหนก็ได้ว่า
โอ้ยกระปายดีแล้วอ่ะ
ก็ได้ว่าชั่วแท้ว่าเบิ่งรถเบิ่งลาแต่อย่างขับทางกันนะ
อืม
อืม
รถจักรไปก็ไม่มันเย็นว่ะ
หนึ่งสองสาม
ตึ้ม
ไปไปเมื่อไปนั่งไป
ไปไปไป
ไปเมื่อเมื่อไปเมื่อ
ไปไป
มุกขอบใจละลายแล้วนะ
โทรศัพท์พี่บ้าเด็กอะไร
อืมอืมอืม
ไปเมื่อเมื่อ
โอ้ย
ไอ้ หมูนะหมูนะอืม
จะไปหมักไหมจะไปไหม
มันยัง
กาแฟหมักกาแฟ
น้ำรถ
เดี๋ยวมันกดผลกระตารถ
เออ
ไปไปไปเดี๋ยวแม่
เอาไหม
ไม่ลืมอย่างว่าหมวกไอ้เทเลเนี่ยแม่ เวยได้หมวกไปเนี่ยเจนี่เนาะ
ขอบใจเด้อผักกระหลำมะเขือหมากยังไงนี่
มักชเบอร์
ซิเบอร์
มักจะเบอร์เนี่ยมันหนึ่งนวลๆแซ่บนะ
หนึ่งหวาน
อืม
นี่เป็นไหนเนาะ
บ้านเพิ่นสิอันนั้นมันน่ะดินงาม
มักกะเพกะคำดินน้ำเฮาน่ะบ่ได้งามน่ะ
บ่งามดอกดินทางเฮามันแห้งก็แห้งเกิน
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อนางเด้อสบายดี <laughs> สบายดีนอนน้อยพ่อแม่สบายดีนอนน้อยพ่อแม่ <laughs> มันยังอะนี่ ลูกไผนี่ว้าเอาเฮ้ยมีหนาหัวได้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยสั่งได้ ตาหน่อยมนต์
ได้แนมนอนมันบ่